สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับม33นะครับ เปิดให้ลงทะเบียนกันแล้วนะครับ ท่านสามารถไปลงทะเบียนมาตรา 33 ผ่าน www ม33เรารักกัน .com ได้นะครับ สิ่งต่อไปที่ท่านลงทะเบียนเสร็จนะครับ ท่านต้องทำขั้นตอนแบบนี้นะครับ ถึงจะได้รับเงินเยียวยา 4,000 บาทนะครับผม โดยนะครับ การเปิดให้ลงทะเบียนคนที่อยู่ในมาตรา 33 ประกันสังคมทุกคนต้องลงทะเบียนนะครับ แล้ววันที่ 15 ท่านต้องไปเช็คสิทธิ์ว่าตัวเองได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่ท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ท่านลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วได้ SMS ยืนยันแล้วนะครับ ท่านต้องทำตามนี้นะครับ ถึงจะได้รับเงิน โดยนะครับ ท่านสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ โดยผ่าน iOS หรือ Android นะครับ พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับ ก็สามารถที่จะโหลดมาในเครื่องของเราได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ไปกดนะครับ เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แล้วก็เลือก G Wallet เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็เลือกเข้าใช้งาน G Wallet เพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็อ่านเงื่อนไขและกดยอมรับข้อตกลงการให้ข้อมูลและการให้ความยินยอมข้อมูลส่วนตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ไปยืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชน หรือจะเลือกยืนยันด้วยกรุงไทยเน็ก ก็ได้นะครับผม โดยนะครับ หลังจากนั้นท่านต้องสแกนข้อมูลบัตรประชาชนของตัวเองนะครับ แล้วก็ยืนยัน OTP อีกครั้ง เสร็จแล้วท่านก็ไปสแกนใบหน้านะครับ เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จจะแสดงหน้า Home G Wallet ขึ้นมานะครับ ท่านก็จะเห็นเลยเมนูที่ม33เรารักกัน ก็เข้าไปใช้จ่ายใน G Wallet เพื่อนำไปจับจ่ายสายสอยตามร้านค้าที่ร่วมโครงการสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ก็สามารถที่จะไปขอทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ม33เรารักกัน .com ได้ในวันที่ 15-28 มีนา 2564 นะครับ นี่คือข้อมูลนะครับ การลงทะเบียนเสร็จแล้วท่านต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ไปยืนยันตัวตนให้สำเร็จนะครับ ก่อนที่ท่านจะได้รับเงินนะครับ ถ้าท่านไม่ยืนยันตัวตนท่านจะไม่ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ